สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรม Minecraft นั่นเองก็คือกิจกรรม Minecraft ไลฟ์สดภาพยนตร์นะครับผม เนื่องจากว่าผมอะทำสอน Roblox ไม่ได้ผมผมมาทำสอน Minecraft มั่ง ทำคือทำสอน Roblox มันต้องใช้เวลาทุกคนเพราะผมไม่ค่อยว่างก็เลยทำสอนไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ผมว่างๆแล้วมาทำสอน Minecraft ดีกว่าทุกคน มาให้ทุกคนกดที่นี่นะนี่ตรงนี้เลยปึ๊บ รอเวลาโหลดแล้วนะ แล้วเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดทรัพยากรให้ผมแล้วก็กดดาวน์โหลดเพื่อเข้าร่วมเนาะถ้าทุกคนไม่ดาวน์โหลดก็จะเข้าร่วมไม่ได้ผมแล้วก็รอนะครับ เจ็ดสิบ เอ็ม บี นี่ก็ไม่ถือว่าเยอะนะทุกคนนะก็มันก็โอเคอยู่อะ ใกล้จะได้ครึ่งแล้ว โอเคครับทุกคนพอเราเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะมันก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะครับผมนี่ผมนี่มีเสียงสตีฟด้วยเมื่อกี้ทุกคนเสียงของผมตกใจหมดผมคิดว่ารูปแบบหมู่บ้านรวมไปถึงตัวสตีฟ เฮ้ยโอ้มีใครไม่ยอมเติมเตรียมไหมเนี่ยโดนลิขสิทธิ์ทำเนี่ย โอเคผมพอเราเข้ามานะก็จะเป็นประมาณนี้คนผมว่าหมู่บ้านเนี่ยการสร้างหมู่บ้านก็ตัวสตีฟนะผมน่าจะอิงมาจากหนังเนาะเพราะว่ามันเป็นเป็น map ของหนังน่าจะอิงจากหนังนะทุกคนแต่ว่าผมยังไม่เคยดูหนังนะเพราะว่าตอนนี้หนังยังไม่ออกฉายนะทุกคน ตอนนี้หนังยังไม่ออกฉายนะแต่ว่ามันมีตัวอย่างแล้วมันมีตัวอย่างภาคไทยแล้วผมยังไม่เคยเห็นฉากในหนังเหมือนกัน ตัวเกมตัวเกมแบบนี้น่าจะเป็นฉากในหนังนะทุกคนฉากในหนังน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ เป็นหนังภาคคนแสดงเนาะ โอเคเรามาดูภารกิจเลยภารกิจของผมให้คนคนกดกดที่นี้นะอ่ะ อันนี้คือภารกิจแรกครับทุกคนอ่าภารกิจแรกเขาบอกให้เราไปปกป้องรถม้าห้าครั้งส่วนภารกิจที่สองเขาบอกว่าให้เราไปขุดเหมืองให้ได้ร้อยก้อนส่วนภารกิจที่สามก็คือต้องไปปกป้อง กำแพงเมืองให้ครบห้ารอบนะครับผมโอเคเริ่มที่ภารกิจแรกกันเลยครับภารกิจแรกครับทุกคน เราก็มาที่แผนที่กดค้างเอาไว้อ่าแล้วเราก็ไปตรงนี้ทุกคนนะอันนี้นะอันนี้นะครับผมปึ๊บกดไปเลย แล้วก็รอพอเราเข้ามาแล้วทุกคนมันก็จะมีเนื้อเรื่องเนาะก็คือมีนักแสดงที่เราต้องไปปกป้องรถม้าอย่างนี้นะแล้วก็ไปเสมือนนักแสดงคนนั้นนะ เป็นตัวละครในหนังนะครับผมนี่จะมีรถม้ามีพวกนี้ อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างนะทุกคนนะเราก็กดข้ามไม่ได้เนาะก็ต้องดูตัวอย่างจบอะกดข้ามไม่ได้โอเค เริ่มมาทุกคนนะเราก็จะมีอาวุธที่มีอยู่แล้วนะก็จะมีดาบมีธนูแล้วก็มี pickaxe นะครับผมโอเคสิ่งที่เราใช้สู้ก็คือดาบเอง ไปทางไหนนี่ ทางนี้อ่ะทางนี้ มันก็ไปนู่นละ แนะนำให้กระโดดแล้วก็วิ่งนะทุกคนนะวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รถม้าไหนอะ ไม่รถม้ามันนี่มันมีเลือดรถม้าอยู่ทุกคนนะแต่รถม้าไปไหนแล้ว รถม้าอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่เดี๋ยวละ ถ้าเราตกไปจะตายไหม ตายแน่เลยอ่ะเออไปตรงนี้ป่ะ ตึ๊บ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 นี่ไงว้าว เนี่ยคนเห็นเลือดรถม้าไหมรถม้าจะตุยนะทุกคนนั่นน่ะ โอ้ดิมีคนเยอะแยะทำไมปกป้องรถม้าไม่ได้เออโอ้โอ้โอ้ ว้าวว้าวว้าว รถม้าตายใช่ไหม game over อันนี้ต้องมาเริ่มใหม่ทุกคนนะคือเราต้องปกป้องรถม้าทุกคนปกป้องรถม้าให้ได้ให้แบบให้รอดอ่ะ ให้รอดจนถึงถึงเป้าหมายของมัน ถ้าเราไม่รอดก็จะไม่ได้เนาะ เดี๋ยวไปไปไปแล้วคนเราก็จะมีคนอื่นนะจะมีคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์มาปกป้องนะผมนี่ไหนมีคนเยอะขนาดนี้ปกป้องไม่อยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ไหนมีคนเยอะขนาดนี้ ยอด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  นี่ไหนมีคนเยอะขนาดนี้นะ นี่ไหนมีคนเยอะขนาดนี้ยังปกป้องอยู่ ย่อ โอ้โหที่นี่นะที่นี่ที่นี่ด้วยโอ้ยดาบโอ้โหโอ้โหจะตายมาเนี่ย มันจะมันตีตีกันแล้วยอมยอมยอม แล้วจะตายมันก็ เออ เออเราต้องปกป้องรถม้าทุกคนเนี่ยเลือดมันจะแล้วเลือดมันจะเพิ่มไม่ได้คนมันจะมันจะรีเลือดไหม เหมือนจะไม่รีนะ โอเคเราก็ต้องปกป้องรถม้าไปเรื่อย มาแล้วมาแล้วตรงตรงตรง แล้วเราต้องไปเลือกตัวเองนะต้องปกป้องรถม้า มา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  ตายอ้าวอ๋อตายแล้วมาเกิดตรงนี้อ๋อไม่ดีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เจียวซอมบี้จิ๋วมาไงเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้จิ๋วไม่เอาไม่เอาไม่เอาซอมบี้จิ๋วเออโอ้ my god โอเคผมเมื่อกี้ผมเจอซอมบี้จิ๋วด้วยซอมบี้จิ๋วขี่ไก่ทุกคนอันนี้เป็นฉากเด็ดในหนังนะโอเคนะเอามาเอามาปึ๊บปึ๊บโอ้โหครบห้ารอบไปกินไม่ได้มากเลยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเอามาไปแล้วโอเคไปโอ้เลือดต่ำกว่าครึ่งแล้วเนี่ยโอ้โหเต็มเลยโอ้โหก็ Piglin เต็มเลยทุกคนตัวก็เยอะ Piglin ก็เยอะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเขาตกเหรอว่าทุกคนเมื่อกี้ผมตกนะครับเนี่ยโอเคปึ๊บปึ๊บเลือดต่ำกว่าครึ่งแล้วนะรีบตามไปแล้วคนก็ดูชื่อบนหัวคนอื่นแล้วผมเราจะรู้ว่ามาไหนมีคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์เข้ามาช่วยทำไหมผมไม่ทำคนเดียวผมทำเดี๋ยวว่าผมโอ้โหโอ้โหมาตีมาตีไปไปไปมาไปเฮ้ยอะไรเนี่ยโอเคไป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 เหมือนค่าอาหารจะเป็นอะไรกันนะเราแค่หัวใจครับเราเจ็บถึงยังรอดไหมถึงยังอ่ะโอเคไหนเช็คหน่อยปึ๊บกดไปกดไปที่เคี้ยวที่หนึ่งครับนี่เราได้แล้วหนึ่งรอบเราต้องทำแบบนี้วนไปวนมาห้ารอบนะทุกคนเนี่ยเราก็ต้องแบบปกป้องรถม้าเพราะรถม้ามันจะขับวนไปวนมาห้ารอบเราทุกคนก็ต้องช่วยปกป้องห้ารอบจนได้แล้วโอเคถ้าผมทำเสร็จห้ารอบแล้วเราค่อยไปต่อทางที่แบบว่าปกป้องรถม้าอยู่นะรถม้าทุกคนมันจะมีเพชรให้เก็บนะเนี่ยมันจะมีอะไรไงนั่นแหละมีแร่ไม่ใช่เพชรเสียเป็นแร่เป็นแร่ที่แบบว่าเป็นเงินเงินในแบบเนี้ยเราก็จะไปเก็บปุ๊บนี่ผมได้มาห้าสิบนะมันก็จะมีดอกอยู่ตามแบบเวลาทุกคนปกป้องรถม้าเฮ้ยอะไรกันภูเขาอ่ะโอเคก็ปกป้องรถม้าต่อทุกคนโอเคครับผมภารกิจเอ๊ะอะไรอ๋อเสียง creeper นั่นนะตุ๊กตาโอเคโอเคผมดูนี่นะนี่ต่อไปครับผมขุดแร่ให้ครบร้อยก้อนเนาะใช่ไหมโอเคโอ้ขยันพูดแล้วเนี่ยสตีฟเรามาเดี๋ยวเราจะกดที่แผนที่ผมอ่านี่แล้วก็มาตรงเหมืองนี้นะเนี่ยเลยว้าไปโอเคครับทุกคนพอเราเข้ามาแล้วก็จะอยู่นี่นะแล้วทุกคนจำนี้ไว้ผมแล้วเราก็เราจะเดี๋ยวผมเราก็จะไปลงตรงนี้อืมข้างในไปไปทุกคนดูชาวบ้านกินแอปเปิ้ลนะโอเคแล้วก็มาลงลิฟต์ตรงนี้ครับทุกคนนี่นะกดไปตรงที่เลขหนึ่งครับผมอันที่หนึ่งอันที่สองเป็นล็อกอะไรไม่รู้ไม่รู้โอเคแล้วก็แบบเตรียม pickaxe ขึ้นมาเลยแล้วก็ไปขุดแร่คนไปขุดแร่ครบร้อยก้อนนะก้อนไหนก็ได้ครับแล้วก็จำตรงนี้ไว้นะแล้วทุกคนห้ามตายผมจะมี monster นะมี monster ทุกคนระวังห้ามตายนะครับถ้าตายก็ต้องมาเก็บตกเนี่ย monster โอ้โหซอมบี้ซอมบี้โอเคแล้วก็มาขุดแร่ทุกคนนะหาแร่แป๊บระวังหลังนะทุกคนที่ monster เดินตามมาอย่างนี้นะอ่านี่เหมือนจะขุดมาแล้วทุกคนก็ขุดได้เฉพาะแร่นะไอ้ที่มันขุดได้เนี่ยอ๋ออ๋อขุดได้ทุกคนขุดได้เฉพาะแร่นี่อะไรว่า monster นี่เราก็ขุดแร่แร่ถ่านแร่เพชรแล้วก็ขุดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บขุดไปครบร้อยก้อนทุกคนไม่ยากนะอะไรอะไรอะไรอันนี้แร่เหล็กใช่ไหมอันนี้เอาอันนี้แร่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้นี่แร่ถ่านเก็บไปคนแร่ถ่านไม่เสียงอะไรอ่ะนี่ไงมันตีด้วยแมงมุมเปิ้ลงานเปิ้ลงานโอเคถ้าเราตายแล้วก็แค่มาเก็บตกทุกคนนะเพราะว่าของมันจะหล่นให้มันตายดีกว่าเออ อืมโอเคขุดต่อขุดต่ออืมตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ก็ขุดไปกว่าจะได้ร้อยก้อนทุกคนนะเดี๋ยวลองดูดิดูมันได้ร้อยก้อนนะ มาไม่ขยับ แล้วหนึ่งทุกคนนะเฮ้ยผมนี่ทุกคนก็เอาแร่มาไว้ตรงนี้นะทุกคนก็เอาแร่กลับไว้ตรงนี้ทุกคนก็จะได้มาเดี๋ยวที่เช็คก่อนตึ๊บโอเคได้มาสิบหกก้อนทุกคนแล้วก็ไปขุดกันต่อแล้ว monster ทุกคนมันจะมีแมงมุมมีซอมบี้แล้วมันจะมีอีกตัวนึงทุกคนมันจะมีอีกตัวที่แบบว่ามันไม่รู้ว่าแต่มันเป็นตัวอะไรตัวใหญ่ๆอ่ะถ้าเจอถ้าเจอมันก็ตีแรงอยู่มีซอมบี้ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมันมีแมงมุมอะไรเงี้ย อืมงั้นอ่ะโอเคแต่จริงๆมีนี่นะน่าอะไร อ๋อเขาเรียกไปขุดแร่ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยปึ๊บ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 โอเค โอเคตายไหมวิเราลาวาเผาตายไหมเออหาเรื่อง อยู่ดีๆไม่ชอบ อืมแล้วก็กดไปก่อนให้ครบร้อยก้อนนะ แล้วพอคิดว่าครบร้อยก้อนแล้วก็กลับไป ใจใจจุดไปแค่ทุกคน ข้ามชิวจังนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติเราไปเจอแร่ที่แบบว่ามีมูลค่าเยอะๆเราจะได้ไอ้เจ้าเอ่อสีเขียวไอ้เจ้าแร่สีเขียวมาเยอะหรือเปล่าเป็นเงินสำหรับแบบนี้นะทุกคนนะไอ้แร่สีเขียวเป็นเงินสำหรับแบบนี้นะ โว้โว้ โว้โว้ใจเย็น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 ครับ ตึ๊บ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  นี่แน่ นี่ปึ๊บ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  ขุดแร่ไปขุดแร่ไปผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราขุดแร่แบบว่าเป็นแร่ทองแร่เพชรอะไรเงี้ยมันจะได้เงินเพิ่มไหม เนี่ยอ๋อแล้วเราขุดไปแล้วนะเราต้องใช้นี่ อาวุธของผมเป็นเอ่อ pickaxe หินนะเนาะ pickaxe หินก็ขุดแค่ถ่าน ถ้าจะขุดเพชรก็ต้องมี pickaxe อะไรเฮ้ยเฮ้ย ฮะ ถ้าจะขุดไปดีกว่าปิ้ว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  ผมว่าผมต้องไปอัปเกรดอาวุธทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปอัปเกรดอาวุธแป๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้เดี๋ยวเรายี่สิบเลยโอเคเราก็กลับไปที่บ้านทุกคนนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนรับนะนี่ตัวละครครับผมมันจะมีนี่สตีฟมีอดัมนะไม่รู้นั่นแหละตัวละครเด็กวัยรุ่นเด็กผู้หญิงอ่ะมีห้าคนนะครับผม เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็สามารถ skin นี้ไปใส่เล่นกับเพื่อนได้นะนี่ วิธีรับคือไปที่การตลาดผม พอทุกคนเข้ามาตรงนี้แล้วผมทุกคนกดไปที่ค้นหานะแล้วพิมพ์ไปว่า Minecraft ครับผม อ่าพิมพ์ว่า Minecraft ตามนี้นะแล้วก็กดค้นหาผม จากนั้นมันก็จะนี่อันนี้เลยอันนี้ Minecraft เองนะครับ The Movie นะครับผม Minecraft The Movie นะอ่านี่ก็คือจะเป็นนักแสดงนะครับผมเป็นตัวละครที่อยู่ในหนังนะครับผมเอาไปอยู่ในเวอร์ชันของตัวละคร Roblox ก็ถือว่าทำออกมาดีนะคนก็กดซื้อเลยนะมันฟรีนะเป็นของฟรีนะ skin นะค่า skin นี่ฟรีนะผมก็กดเอาไปได้เลยผมใส่ skin อะไรนี้อ่า คลิปนี้ไม่ให้ทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
นี่ผมนี่นี่คือ skin ผมนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่าขออนุญาตโชว์ skin แป๊บนึงนี่เขาเปลี่ยนมุมมองนะนี่เราตั้งค่าใหม่ก่อนนะปุ่มเปลี่ยนมุมมองนี่ครับนี่นะปุ่มนี้นะนี่ แล้วถ้าทุกคนอยากรู้ที่ตั้งค่าเดี๋ยวให้ดู พอทุกคนกดเข้าที่ตั้งค่าใช่ไหมทุกคนนะทุกคนก็มากดที่ตรงนี้ใช่ไหมจอคอมตรงนี้นะเอ้ยไม่ใช่สินี่ตรงนี้เออ ตรงนี้ทุกคน แล้วคนก็มากดปิดเปิดตรงนี้นะนี่อ่าผมจะลองกดปิดดูนะปึ๊บกดปิดอ่ะเอาไปดูจะไม่มีละที่ปรับเปลี่ยนมุมมองเดี๋ยวจะไปกดเปิดเนี่ยผมแล้วก็มากดที่รูปนี้นะนี่ตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็มากดตรงนี้กดปุ๊บกดเปิดไปดูกันเห็นไหมทุกคนก็จะมีที่เปลี่ยนมุมมองแล้ว โอเคแล้วก็กดเปลี่ยนมุมมองนี้ปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นมุมมองแบบเอออันนี้ด้านหน้าใช่ไหมส่วนอันนี้อันนี้คือปกติ อันนี้คือด้านหลังอ่ามานี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดอาวุธเลยทุกคนนี่นะอันนี้ร้านเก็บอาวุธนะอยู่ตรงข้างสตีฟเนี่ยเอาเข้าไป แล้วก็สามารถอัปเกรดอาวุธได้เดี๋ยวจะมีให้ดูแน่นอนนะเรากดกดไปนี้กดค้างเลยอ่ะอันนี้อัปเกรดเกราะทุกคนอัปเกรดเกราะอันนี้ล่ะอันนี้อัปเกรดขวานี่ไงแต่ให้ดูเองด้วยอันนี้ไม่ถึงอันนี้อัปเกรดธนูตัวนี้ก็จะเป็นอัปเกรดดาบโอเคซึ่งเราสามารถเออเขาเรียกไง enchant ได้แล้วคนนะเนี่ยอันนี้อันนี้คือนี่นะเรากดไปตรงนี้คืออัปเกรดดาบส่วนถ้าเรากดไปตรงนี้ถ้าเรากดไปตรงนี้ที่เป็นหนังสือเนี่ยก็จะเป็น enchant ทุกคนก็คือเป็น enchant ได้นะแต่ว่า enchant ดาบต้องใช้ถึงสี่พันเลยนะอืมแล้วอัปเกรดอันนี้พอโอเคแล้วมาอัปเกรดเนาะห้าพันเอ้ยผมกดผิดไปเนี่ยห้าพันโอ้ my god my god my god เอาทีหลังแล้วกันทุกคนเห็นแต่แตรไหมครับผมคนอ้าวผมรู้ว่าแตรเมื่อกี้ซื้อที่ไหนอะไอ้แต่กระเป๋าปิ๊ดเนี่ยผมผมรู้ว่าซื้อที่ไหนแต่ว่าไอ้แตรนั่นมันซื้อที่ไหนเดี๋ยวเรากลับไปกดแร่ต่อนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดค้างขึ้นมาปึ้มไปกดแร่ต่อแล้วก็จะมีป้ายตรงนี้นะคนนะป้ายตรงนี้จะบอกว่าเราขุดไปกี่ก้อนแล้วมีตามนี้ด้วยเราขุดไปเก้าก้อนแล้วครับปุ๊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 บเห็นไหมทุกคนเห็นแตรนี้ไหมแตรนี้มันซื้อที่ไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่แล้วก็ขุดต่ออืมไปทางนี้ดีกว่าอืมเราจะหลงทางไหมทุกคนนี่เราไปไหนนี่โว้วโว้วเฮ้ยอะไรอ่ะฮะมันบรรยากาศน่ากลัวเลยทุกคนโอเคเราก็มาขุดแร่ต่อตึ๊บตึ๊บเฮ้ยอะไรอะไรไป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 อ่ะอ่ะอะไรไม่รู้อ่ะโอเครีบขุดรีบไปเลยเราจะตายกันดิตึ๊บอะไรอ่ะโอ้ยอันนี้คนก็กลัวเลยอ่าไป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 เออไปอยู่แล้วอยู่แล้วไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าสับขาไว้สับขาไว้เฮ้ยน้องน้องเออน้องอยู่ไหนนี่หลงทางช่วยด้วยหลงทางอ่าโอเคกลับบ้านละนี่ถ้าตัวตายทุกคนก็ไปกินกันเดี๋ยวตายมั้งทุกคนครับทุกคนเห็นตัวอะไรไหมอ่าเห็นตัวอะไรไหมเห็นตัวอะไรไหมทุกคนอ่ามันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไรอ่าคือตัวอะไรอ่าอ่าโอ้ my god มันคือตัวอะไรอ่าทางตันอ่ามาเลยน่าจะพอจะได้บอกมันจะมี monster อยู่ตัวหนึ่งอะแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้แต่โหดมากยิงเลเซอร์มั้งอะต้องระวังนะครับผมน่าจะครบร้อยก้อนเนาะปึ๊บโอเคผมครบร้อยก้อนแล้วผมภารกิจต่อไปก็คือไปปกป้องป้อมอะไรที่อย่างเนาะแล้วก็ไปตรงนี้ก่อนไปตรงตรงนี้เนาะที่พอเข้ามาก็จะมีแอนิเมชันนะอุ้ยตัวอะไรว้าวตรงนี้ไม่ได้มีแอนิเมชันตามนี้แล้วนะอ่าซึ่งเราก็กดข้ามไม่ได้นะเราก็ต้องกดดูกันข้ามไม่ได้โอเคเขาบอกให้เราไปจัดการมันใช่ไหมกี่ตัวนะห้าอ๋อห้าเอ่อห้าห้ารอบเหรออ๋อโอเคผมพอเราเข้าแล้วเนาะนี่ก็จะอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะเหมือนในหนังแหละนะผมก็ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้น่าจะมาไทยแล้วมั้งมีภาคไทยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอก่อนผมจะไปดูหน่อยผมว่าหนัง Minecraft มันออกมาดีแล้วเดี๋ยวเราก็มายิงนี้นะเราก็มายิงมันปุ๊บนี่ก็มีไอ้ลูกกอเลมนะก่อนไอ้ลูกกอเลมแล้วก็มีไอ้เจ้าพวกพิกหมูก็ยิงนะแล้วก็ยิงไปตอนนั้นก็คือจะเป็นเลือดป้อมไม่รู้มันตีป้อมมันแล้วก็เออแล้วก็มานี่เป็นลูกไฟคนนะลูกไฟ damage แรงมากทุกคนแล้วก็อยู่เนี่ยนี่ตรงนี้ดีกว่านะอืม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  เฮ้ย ว้าวว้าว ไอตัวยิงรถไฟนะ แล้วคนต้องระวังรถไฟนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม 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 เฮ้ยน้อง โอ้ ผมหล่นเหรอ เอ้าผมยังไงผมตายตายได้ไง เดี๋ยวคนเขาก็คิดว่าเออ ได้ไงต้องมาตรงนี้ใช่ไหม ผมกดยิงไปเรื่อยๆตรงนี้น่าจะเป็นเรียกป้อมแล้วน่าจะเป็นเรียกป้อมของเรานะครับ ไม่ถึงอะไร โอเคแล้วผม เราก็ได้มาแล้วเนาะใช่ไหมได้ไหมยัง อ่าแล้วได้ไหมผมหนึ่งนะครับผมมาทำไม่ถึงห้านะเราต้องปกป้องป้อมนี้ถึงห้าก่อนก็ไม่ยากเนาะก็แบบง่ายๆชิว ยิงตัวสองตัวแล้วก็รอเวลาอะไรเงี้ยประมาณนั้น โว้วโว้ โหดเกินโอ้ ถ้าคนเห็นว่าไอ้เจ้าตัวนี้จะเข้ามาในอัปเดตหน้าทุกคนนะไอ้เจ้าตัวปลาหมึกตัวขาวเออ ตัวแมงกะพรุนแมงกะพรุนตัวสีขาวเห็นว่าจะเข้ามาในแพทหน้าทุกคน เข้ามาแล้วเราจะขี่มันได้มั้ยที่ผมได้ยินมาซึ่งมันก็แบบเป็นอะไรที่ดีนะเพราะปกติเวลาเราจะบินอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบบโครงสร้างสารใช่ไหมเราก็ต้องมีคุมีปีกจะบินได้แต่นั่นก็ยังไม่ถือว่าบินนะเป็นเหมือนร่อนมากกว่า แต่เนี้ยอันนี้บินจริงเนี่ยอันนี้บินจริง ปึ๊บปึ๊บดูดิมันเข้านะมันโดนใช้งานทุกคน มันโดนพวกบินใช้งานผมไม่ชอบ แล้วเราก็เลยมาลุมทุกคนเราก็เลยมาใต้ ผมมันลุมยับเลยทุกคนดิ ไปดักทองนะอ่า ปุ๊บปุ๊บ ผมไม่สามารถเปลี่ยนได้ทุกคนนะแต่ว่ามีพวกเงินในแมปนี้ไม่พอนะมีแค่พันเก้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค จะทำจะทำครบห้าแล้วไปต่อแล้ว
มันเป็นเกาะอยู่ผมให้ดูรองเท้านี่ก็ได้นี่ของรองเท้าที่ต้องตังค์นี่เลยรองเท้าติดปีกนะครับสีฟ้า แล้วจะเป็นคลิปหน้าบ๊ายบาย